การวิเคราะห์แบบจำลองทางอุทกศาสตร์ การเติมเต็มพื้นที่ Fill สร้างโฟลเดอร์ใน อาร์ ที ArcGIS แล้วตั้งชื่อว่า hydro underscore ชื่อของเรา ในที่นี้จะตั้งว่า hydro underscore ชนานะคะ เลือกข้อมูล ไอ ดี ดับเบิลยู สอง เปิด ArcToolbox Spatial Analysis Tool Hydrology Fill เมื่อปรากฏหน้าต่าง Fill นะคะ ทำการเลือก Input Surface Raster คือ ไอ ดี ดับเบิลยู สอง Output Surface Raster เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะนำไปเก็บ โดยให้ตั้งชื่อว่า Fill Save โอเค จะปรากฏดังรูปนะคะ สามารถเปลี่ยนสีดูเพื่อความแตกต่างได้ ต่อไป ทิศทางการไหล Flow Direction นำคำสั่ง Flow Direction ออกมา Input Flow Direction Raster ให้เลือก Fill Output Flow Direction Raster เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะนำไปเก็บ แล้วตั้งชื่อว่า flow underscore dir Save คลิกโอเค จะปรากฏดังภาพนะคะ ซึ่งสีที่แสดงผลออกมานั้นจะบอกถึงทิศทางการไหลของน้ำ ต่อไป ทิศทางการไหลสะสม Flow Accumulation นำคำสั่ง Flow Accumulation ออกมา Input Flow Accumulation Raster ให้เลือก flow underscore dir Output Flow Accumulation Raster เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะนำไปจัดเก็บ โดยตั้งชื่อว่า flow underscore acc กด Save Output Data Type ให้เลือกเป็น Float คลิกโอเค จะออกมาดังภาพนะคะ เมื่อเราทำการซูมเข้าไปนั้นจะเห็นเป็นเส้น ซึ่งตัวเลขที่แสดงออกมาคือพิกเซล ต่อไป ลำดับของลำน้ำ Stream Order มี สอง วิธีคือ หนึ่ง. วิธีของ Strahler เลือกคำสั่ง Stream Order ออกมา ช่อง Input Stream Raster ให้เลือก Flow underscore acc Input Flow Direction Raster ให้เลือก Flow underscore dir ตรงช่อง Method of Stream Ordering ให้เลือกวิธีของ Strahler Output Raster เลือกที่จัดเก็บโดยตั้งชื่อว่า Strahler Save แล้วคลิกโอเค จะออกมาดังภาพนะคะ คือลำดับของลำน้ำโดยวิธีของ Strahler ต่อไปเป็นวิธีที่ สอง ซึ่งเป็นวิธีของ Scheffe ทำการให้เลือก Stream Order โดยวิธีของ Scheffe นะคะ ช่อง Input Stream Raster ให้เลือก Flow underscore acc Input Flow Direction Raster เลือก Flow underscore dir Method of Stream Ordering ให้เลือกวิธีของ Scheffe ช่อง Output Raster ให้เลือกที่จัดเก็บข้อมูลโดยตั้งชื่อว่า Scheffe Save แล้วคลิกโอเคค่ะ จะออกมาดังภาพนะคะ คือลำดับของลำน้ำโดยวิธีของเชฟเฟ่ ต่อไป การแปลงระดับของลำน้ำของวิธีเชฟเฟ่จากข้อมูล raster เป็นเวกเตอร์ทำได้ดังนี้ เลือกคำสั่ง Stream to Feature ช่อง Input Stream Raster ให้เลือก Chef เอ้ย เลือก Strahler ค่ะ ช่อง Input for Direction Raster เลือก Flow underscore dir Output Polyline Feature ให้เลือกที่จัดเก็บโดยตั้งชื่อว่า stream underscore fea Save คลิกโอเค ระบบกำลังทำการประมวลผลอยู่นะคะ สังเกตได้จากลูกโลกมุมล่างขวาค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จะปรากฏออกมาดังภาพค่ะ ต่อไป การคัดเลือกทางน้ำสายหลัก เริ่มจากเปิดตาราง Attribute Table เลือก Select by Attribute เลือก grid underscore code มากกว่าเท่ากับ ห้า Apply จะได้เส้นทางน้ำสายหลักที่เราจะนำไปวิเคราะห์ต่อไปนะคะ ต่อไปคลิกขวาที่ stream underscore fea data export data ช่อง output feature class ให้เลือกที่จัดเก็บ โดยตั้งชื่อว่า stream เปลี่ยนตรง save as type นะคะ ให้เป็น shapefile save โอเค Yes จะปรากฏดังภาพนะคะ ต่อไป ลุ่มน้ำ Basin เลือกคำสั่ง Basin ออกมา ช่อง Input Flow Direction Raster ให้เลือก Flow underscore dir Output Raster ให้เลือกที่จัดเก็บข้อมูล โดยตั้งชื่อว่า Basin Save แล้วคลิกโอเค จะออกมาดังภาพ โดยสีแต่ละสีนั้นจะแทนด้วยหนึ่งลุ่มน้ำ ต่อไป การจำลองพื้นที่รับน้ำ Watershed ไปที่ Data Management Tool Feature Class Create Feature Class จากนั้นให้ทำการใส่ข้อมูลลงไป โดยช่อง Feature Class Location ให้เลือก Folder Hydro underscore Chana Feature Class Name ให้เลือก Watershed ช่อง Geometry Type ให้เลือกเป็น Point ต่อไปทำการ Digitize ลงไปหนึ่งจุด ไปที่ Spatial Analysis Tool Hydrology เปิดเครื่องมือ Snap Pour Point ขึ้นมา จากนั้นทำการใส่ข้อมูลลงไปนะคะ โดยช่อง Input Raster to Feature Pour Point Data ให้เลือก Watershed Input Accumulation Raster ให้เลือก Flow underscore A C Output Raster ให้ตั้งชื่อเป็น Snap Pour Point ในที่นี้เราจะตั้งเป็น Snap พี พี นะคะ Save แล้วคลิกโอเค เปิด Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Hydrology แล้วเลือกเครื่องมือ Watershed ขึ้นมา ช่อง Input Flow Direction Raster ให้เลือก Flow underscore di Input Raster of Feature ให้เลือก Watershed Output Raster ให้ตั้งเป็น Watershed Save คลิกโอเค ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะปรากฏดังภาพนะคะ